ถูกทุกงวด คือกี่นี้บ่ได้ตัว บ่ได้โกหกรู้ที่บ่ เชื่อเอา
มื้อนี้มือโชค
มื้อนี้ละมื้อ ข้าจะฆ่าแรงคน
ค่ะถือว่าแรง
เอาดีตัวมื้อนี้เนาะเรียกสิออก
ค่ะ
ก็วางซั่นล่ะ
ค่ะ
ม้วนกุ๊บอยู่มื้อนี้ฮ้อ
อืม
บ่าย 3บ่าย 4พุ่นละ
ค่ะ
นี่ออก ก็ถือเข้าคือเก่าละ
ค่ะ
ทีนี้ไปใช่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นจะตรวจเฮาอยู่ดอก
ค่ะ
เพิ่นจะให้เฮาได้คือเก่าเนาะ
ค่ะพ่อ
ตัวรัฐบาลก็ได้ คือเก่าเห็นไหม
โอเค เออพ่อค่อยๆเอาค่อยๆมาทางนี้พ่อเอาค่อยๆจ้ะเอาโอเคโอเคอ่ะนี่เอาบัดนี้เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่
ค่ะบ่มีเปลี่ยนมีแปลง ค่ะ
ก็ละ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ค่ะแคปหน้าจอค่ะ จะได้เห็นชัดๆเนาะค่ะผู้ลางคนว่าโอ้ยเบิ่งนำก็บ่ทันแอดว่าซั่นว่าแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องค่ะ บัดนี้ก็สิ
อยู่
ค่ะ
คนอ่าน ได้นำกัน
ค่ะ
เผยแพร่เอา มันถือเขาก็ได้เงินนำกันละ
ค่ะพ่อ
ผู้มาทายก็ได้
ค่ะ
บ่ว่าดอกเอาไปปันกันเงินคำ
ค่ะ ค่ะ
นั่นงานมันสิละเงินก็ได้
ค่ะพ่อ
เอาเดี๋ยวทางระดับที่ละเฮาบ่ไปทำงานยากดอก
ค่ะ ค่ะ
ได้ผู้งวดเอา
ได้ทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
วันนี้ได้อีกวันล่างก็ละ
ค่ะ ค่ะ
บ่คิดแต่ง ไปเบิ่งแล้วเรียกอะไร
ซื้อหลายซื้อหลาย
ค่ะ
มันนี่บ่ได้ดอกไปเบิ่งแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเรื่อง เสกคาถามัดมันได้แล้วล่ะ
เสกคาถามัดไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
เสกคาถามันมัดไว้แล้วมันไปบ่เปลี่ยนดอก
ค่ะ
เลขมาด้วยกันกับรักมันคือ
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าละ
ค่ะ
นี่เจ้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์จะบอกเหรอ
เออเอาที่ถนัดเลยพ่อ
คือหลายปวด เอาชนะโลดแล้วก็สิสมมุติไป
เออพ่อตาทองสุข100 ล้านเปอร์เซ็นต์
สมมุติว่าไปตามเรื่องคือหมอลำมัวนี่ล่ะ
ค่ะ มันนี่
มือที่ทุกงวด
ค่ะเมื่อคืนนี้นิมิตดีบ่ฝันดีบ่พ่อเมื่อคืนนี่
ฝันดีอยู่
ค่ะ
เพื่อนฝันว่าคนมาปูป่ามาหลายๆ
อืมแสดง
จึงสิถือเลขบัว
ค่ะ ฝันจังซี่ก็คือมีโชคมีหมานแล้วเนาะค่ะ
ถึงมา
ค่ะค่ะพ่อว่างรถก็ได้ค่ะพ่อคุยกันบาดนี้เฮา ค่ะ
ที่เก่าเราว่าพิษแตกหรอก
พ่อสิไทย ค่ะ
เรียนนี้เรียนให้รถหาก็ได้ตัวนี้หาก็เจ็ด
อืม 5 กับ 7 เด่น
มาแน่นอนเรียนให้เลย
ค่ะ
ผู้ใดซื้อมีหามีเจ็ดติดเลือก
ค่ะอืม
เนี่ยมีหามีติดเจ็ด
อืม นี่ค่ะ
ติด ถูกแล้วมีผู้ซื้อมีหาติดเจ็ดติดนะหกติดนะ
อืม
ถือเตี้ยเลย
ค่ะ
นี่เป็นบ่รอด
ค่ะ
นะจะบอกตัวเรียนไปก้อนก็ได้ไปหาซื้อน้ำมันเศร้ารถตัวใดมีหาติดเจ็ดติดไปหาซื้อรถนะ
ค่ะ ค่ะ
มี5 ติด7 ติด6ติดเสื้อเอาเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
จบเลยถือเปี้ยเลย
ค่ะ ค่ะ
หาอยู่ครับกับ7นี่ก็มาแห้งคือกัน
ค่ะ
แห้งสองตัวล่ะ
ค่ะ
เสื้อเอานี่จะบอกตัวเสื้อนี่มี 5 7 ติด7เสื้อเอาที่จุดให้
ค่ะ อืมมีติดหาก็ติดเจ็ดเท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
ติด5 กับติด7เลย
อืม
เสื้อเอานะ
ค่ะ เอาฟังชัดๆนะคะพี่น้องอย่าเลื่อนผ่านเนาะค่ะถ้าเลื่อนผ่านนี่สิบ่รู้ว่าพ่อตาเพิ่นบอกตัวใดเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อตาเพิ่นเน้นให้ที่มี ติดเจ็ดกับติดห้าเน้นเข้าไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะติดห้ากับติดเจ็ดเนาะค่ะพ่อ
ไปหาเสื้อเอา
ค่ะ
ตัวใดอยู่ในนี่มี7ติดหายน้ำรถน้ำตะกำยัดเท้ารถ
ค่ะ
ค่ะ
จะบอกตัวเรียนไหน
ค่ะ
ถ้าเนี่ย
ค่ะ
แต่เบิ่งมันเป็นแมนมาเปี้ยเลยล่ะออกมา
ค่ะ
เปี้ยเลยเห็นไหม
จุดหลายซื้อหลายบ่พ่อ ตัวได้จุดหลายให้ซื้อหลาย
ที่5 ติด 7ติด5ติดซื้อรถ
อืม
ทุ่มไปรถขายสร้างน้อยไปซื้อรถ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งแต่แอดพรพ่อรวยเบิ่งอยู่นี่คือ67นี่โธ่คือสิแห้งกว่าหมู่
หลายกว่าหมู่
เบิ่งมาเลย
เออหลายจุดแห้งเด้อพี่น้องเด้อ67ค่ะ67เสียงที่เราเขาเสียง
น้องให้เอาน้องนี้นะ
อืม
การเปิ้นเถา
อืม
ฮะจะได้เป็นอย่างหันอยู่
ค่ะ
99แล้วนั่นแหละตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะพ่อเมื่อแต่ว่าฝันว่าคนเอาปูเอาปลามาให้หลายอยู่ติพ่อ
ฝัน
ค่ะ
จังฝันว่าไปเอาเจ็บปากขึ้นจากฟังจังมาหลายน้ำบกบกเยอะหรอ
ค่ะ
ขนขึ้นมาสั่นมาสั่น
ค่ะ พ่อตาก็สิไปวัดเด้อค่ะพี่น้อง
โชคดีนะโชคดีทุกคนนะเที่ยวแรกไปนะ
ค่ะ ค่ะ
แก่นี่แก่ชุนก้นมวนมาหลายเพราะยังละ
ค่ะ
ผู้ลงก้นกินนี่เป็นล้านเป็นแสนสองแสน
ค่ะ
คนก็ถือ
ค่ะพ่อ
น้ำหลายแล้วละหลายงวดมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บ่เคยพิจารณาลากเลขบ่พิจารณาเจ้าห้องผสมครูบ่ถือกันเจ้าก็ได้ขออภัยหลายๆเนาะ
อืม ค่ะแม่นแม่น
เพราะเพิ่นลากเลขก็ไม่มาด้วยกันนี่ผสมใช้กันชื่อขามหัวมาใส่ก็บอกหลายเสียแล้วชื่อขามด้วยกันก็บอกหลายเสียแล้วบางคนก็ชื่อจะชื่อพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีวิจารณ์วิจารณญาณของเองใส่ความคิดของซอยกันแน่มันยังแม่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะพ่อ ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อที่ผู้เดียวเฮ็ดมันก็บ่ไหวนี่เนาะ
ค่ะแต่ว่าเลขหลักนี่คือว่าเขามาถือให้มาถือแล้ว
เปี้ยทุกงวดเลยทุกงวดเลขหลักเนี่ย
ค่ะ แต่แค่เขาจับคู่บ่ถือก็ซื่อเนาะพ่อเนาะ
จับกูบ่ถือซื้อเห็นบ่เอาไปถึงมัด
อืมและ ค่ะแต่ผู้เพิ่นจับถือเพิ่นก็ยังถืออยู่เด้อพ่ออืมค่ะ
จับถือผู้ลงก็ซื้อข้ามไปก็ซื้ออีหลี
ค่ะ
ซื้อไปอย่างแนวหมูถือก็มี
ค่ะ
คนหลายคนซื้อเนาะ
ค่ะ
ซื้อเป็นพันพันคนซื้อมันก็ซื้อแล้ว
ค่ะ
เขาจะมีผู้เดียวซื้อเดี๋ยวมันก็บ่ไหวแล้วเนี่ยเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะแม่นแม่นพ่อค่ะ
น่ะเป็นจังซั่นนี่ซอยกันซื้อ
ค่ะซอยกัน
ซอยกันขาสร้างซอยกันขาสร้างก็บ่ได้
ซอยกันพิจารเออ แม่น
ผู้เดียวขาสร้างบ่ตายหรอก
ค่ะซอยพิจารณาเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่ พิจารณาญาณเรา
ค่ะ
พอเพิ่นเฮาเฮ็ดนี่ถืออยู่แล้วหลักมันน่ะ
ค่ะ
ผู้ลางคนก็บ่ถือเพราะว่าหยังที่บางคนก็เจ้าก็ซื้อบ่เป็น
อืม
จะซื้อตัวเดียวมันก็บ่ถือแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ซื้อตัวเดียวซื้อแก้วเนี่ยบ่ได้แล้ว
อืมถ้าสมมุติว่าผู้มักเมื่อยมักแล่นนี่พ่อ ลองคันที่พ่อเลือกลองคันเขาเจ้ามักแลนมักวิ่งเนาะพ่อเนาะ
วิ่งหาก็ได้
วิ่งหาเลยเนาะพ่อเนาะ ค่ะฟังดีๆเด้อพี่น้องวิ่งหาได้เงินแน่นอน
เนี่ยวิ่งมันเมีย มันอะไรอยากรวยหลาย
<laughs> เรียกเรื่อย เอาพ่อผู้ละคนก็วิ่งเป็นล้านคนเด้โอ้สุดยอดเขาเจ้าเล่นนะ
เนี่ย เอาไป
วิ่ง
เขาจะเสียหลักเลข
เขาเจ้าเสื้อหลักเหล็กเด้ เขาเจ้าว่า
หลักแน่นอนแล้วเนี่ยหลักแน่นอนเลยเนี่ย
วันนี้มีหลายคน
ประวัติของแกนี่ถือมา50 งวดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
มีบางคนโทรมาถามแอดว่าขอแต่หลักเทิงๆถือเลยว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อ
นั่น
น่ะ
แม่นี่
หลักเทิงๆนั่นแหละพ่อเขาเจ้าเน้นๆมาเลขหลักพ่อตาคือถือทุกงวดเขาเจ้าไปจับเองเขาเจ้าก็ถือทุกงวดคือกัน
ที่ทุกงวด
ค่ะ แม่น
เลขหลัก
ผู้เซียนใหญ่ๆเขาเจ้าอีหลีเขาเจ้ามาเอาแต่ตัวนั้นล่ะเขาเจ้าถือแม่น
หลักเลขเขาจะไปเอาบ่เนี่ยเขาจะเฮ็ดเป็น
แม่นเขาเจ้าจับเอาบัดนี้
โอ้
เขาเจ้าว่าบ่เคยผ่านว่าซั่นของพ่อตา
บ่เคยพลาด
แม่น
นี่คือตัวนี้ล่ะประวัติของเรานี่
ค่ะ
มันเข้ามา50 งวดแล้วเด้อ
ค่ะ50งวดเนาะพ่อเนาะ
ออกมา50 งวดแล้วบ่ผิด
ค่ะเขา
บอกเพิ่นนะ
ค่ะเขามา50งวดบ่ผิดเนาะพ่อตาเนาะค่ะ
บ่ผิดเลย บ่ผิด ประวัติของเรา
ค่ะโอ้ก็ย้อนเขาเจ้าว่าโอ้ยขอแต่ทั้งๆก็ได้แอดว่าน่ะ มันบ่คือผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่านี่สิถามว่า พ่อตาเน้นตัวใดเอาไหนคู่อันใดบัดซุ่มเขาเจ้าอันนั้น
จุ๊บตัวเจงเจ้าว่าลักเลขเฮ็ด
เขาเจ้าเอาเทิงบาดนี่เขาเจ้าว่า
เอาลักไปเฮ็ดดิ
เขาเจ้าเอาเทิง
เพราะว่าลักเลขนี่แน่นอนเนี่ย
ค่ะ
ลักเลขแน่นอน
มา
แล้วประกันล้านเปอร์เซ็นต์บ่ผิด
ค่ะ มันบอกแอดวางซั่นล่ะพ่อว่าถ้าได้หลักพ่อตามาคือบ่เคยผิดจักเทื่อ
เขาเจ้าซ้อมมาโดนแล้ว
ค่ะอาจารย์สอง
<laughs> ซ้อมทุกงวด
คันเป็นแอดมินนี่มืดตึ๊บ
เจ้
ค่ะพ่อ
อีนี่เหรอผู้คนเบิ่งเป็น
ก็สิ ค่ะ
เพิ่นเบิ่งเป็นโอ้ของเราถือทุกงวดลักเลขเนี่ยเป็นจังงึด
ค่ะ
ผู้เงินแพง
ค่ะ
เจ็ดละ คิดว่าจังได๋เนาะ
ค่ะพ่อ
บ่ดีละ
มัน จุดหลายก็ซื้อคือหลายคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คือหลายซื้อหลาย
จุดหลายซื้อหลาย
จุดหน่อยซื้อหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าจุดหน่อยนี่บ่มั่นใจ
ค่ะ
มันใจซึ่งจุดหลายๆผู้ขาก็มักตัวนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มักตัวเฮ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
เรียกว่ามันกันนี่ก็ บ่เคยออกนำกันดีๆนี่
น้อยนักน้อยหนาดอกมันสิขามหัวมาเนาะพ่อเนาะ
เลยหลักอ่ะมันไปหากัน
มันไปหากันบ่
ไปหากันไปหาเป็นคู่กันจังซี่ข้ามหากันเป็นข้ามหัวหากัน
ค่ะ โอ้มันขามหัวหากันก็ได้
ข้ามหัวหากันแต่ว่าเฮาจับผู้เดียวเดียวอะ
ค่ะ
เดียวก็ บ่เคยพลาดคือกัน
ค่ะ
บ่เคยพลาด
ค่ะ
เพราะเพื่อนเราบ่พลาดเขาจับไปใส่นี่ แต่บางทีหน่อยผู้เดียวเฮ็ดเนาะมันก็ลำบากหัวใจอยู่
ค่ะ
ก็อยากให้ถือทุกคนล่ะ
ค่ะพ่อ
เรียก
อ้าววันนี้แอดก็สิขอพรกับอีพ่อฝากพี่น้องป้องไปเนาะพ่อเนาะค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยโชคดีทุกกันหมดหมู่หมดทุกคนเด้อผู้ใดได้
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ดีจะน้ำบ่ได้แพงดอกเป็นธรรมทาน
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปแล้วแล้วที่สิคิดได้บุญคุณพ่อเองบ่เรียกร้องจักบาทนำผู้ใดก็ได้เนาะ
ค่ะพ่อ
บ่เคยว่าเรียกร้อง คือจังเขาโยนค่ายแสนบาท1,000 บาท1,000 บาทซองละ1,000 บาทโอ้ยเฮ็ดจังซั่นมันเฮ็ดบาปคนโพดดอกว่าซั่นดอก
ค่ะพ่อ
อันนี้ให้ไปซื่อๆ เป็นธรรมทาน
ค่ะ
บ่หยังนำดอก
ค่ะ
อันที่ก็แล้วแต่เสียบุญเรื่องคุณเท่านั้นเนาะ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าเฮ็ดเลขนี่ก็ยากเติบอยู่ เว้าบ่ยาก มีหลายสูตรเฮ็ด
ค่ะ มันต้อง
10 สูตร 20 สูตร ตัวสามารถประกอบได้
ค่ะ
เลข 100 ตัว ตัวเด็กครับมาได้ซ้ำนี่ก็ว่าเก่งเติบอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
เอาละจบ
ค่ะ ค่ะพ่อ